สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขหนังสือพิมพ์และแม่นมากขั้นเทพ งวดวันที่หนึ่งธันวาคม เลขเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ สี่ ห้า หนึ่ง สาม แปด สำหรับตัวเลขของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์กับบางกอกทูเดย์ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม มีตัวเลขที่ตรงกันทั้งเจ็ดตัวก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า แม่นมากขั้นเทพงวดวันที่หนึ่งธันวาคม ให้เลขเด่น สาม ชุดสองตัว สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามสี่ สามห้า ในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายน เลขเด่นของหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์และเดลินิวส์ ห้า เจ็ด เข้าสองตัวล่าง นำเลขเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐงวดวันที่หนึ่งธันวาคม มาจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด สาม สี่ สาม ห้า สาม แปด สี่ ห้า สี่ แปด ห้า แปด นำเลขเด่นของหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์และหนังสือพิมพ์เดลินิวส์งวดวันที่หนึ่งธันวาคม มาจัดเป็นชุดสองตัวได้ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก สอง เก้า สาม สี่ สาม ห้า สาม หก สาม เก้า สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า เก้า หก เก้า นำเลขเด่นของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกทูเดย์มาเทียบชน มีตัวเลขที่ชนกันอยู่สี่ตัวคือ หนึ่ง สาม สี่ ห้า จัดเป็นชุดสองตัวได้ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ